โดยเร็วที่สุดครับ ก็ขออนุญาตเปิดการอภิปรายไว้เท่านี้ครับครับท่านประธานครับ
พิจารณามาตรการในการจัดการผลกระทบ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวอย่างเป็นระบบเพื่อให้คณะรัฐมนตรีรับไปดำเนินการต่อไปครับท่านประธานครับ ผมอยากจะนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับว่าเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการเขย่าแผ่นดินอย่างเดียวเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่น ของประชาชนที่มีต่อรัฐที่ประชาชนหลายภาคส่วนครับสูญเสียความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดความโปร่งใสในโครงการก่อสร้างต่างๆอย่างเช่นอาคารสำนักงานสตงแห่งใหม่ รวมถึงในเรื่องของการจัดการเหตุภัยพิบัติที่ประชาชนในหลายภาคส่วนครับอาจจะยังรอคอยการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐที่อยากได้ระบบการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพประชาชนสามารถเชื่อถือได้ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ ในฐานะผู้แทนราษฎรพวกเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียอย่างสุดซึ้ง รวมถึงการให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่หน้างานครับและรวมถึงครอบครัวนะครับของอีกหลายๆครอบครัวที่กำลังรอฟังคำตอบในภารกิจการค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับที่อยู่หน้าไซต์ของอาคารสตงที่มีการถล่มลงมา ท่านประธานครับ วันนี้พวกเราต้องการสะท้อนปัญหา ช่วยกันทำงานนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับทางรัฐบาล เพื่อส่งข้อเสนอแนะไปยังฝ่ายบริหารครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการในระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวที่จะต้องมีการบริหารจัดการเหตุภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับ ผมจึงขออนุญาตท่านประธานครับนำเรียนท่านประธานผ่านที่ประชุมแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักการประชุมทุกท่านครับที่ผมถืออยู่ในมือตรงนี้นะครับเป็นเอกสารข้อเสนอนะครับที่พวกผมได้รวบรวมมาที่จะประกบท้ายญัตติส่งไปยังคณะรัฐมนตรีหากวันนี้ในที่ประชุมสภาของพวกเราให้ความเห็นชอบกับญัตติที่ผมเป็นผู้เสนอนะครับ ข้อเสนอต่างๆนะครับประกอบไปด้วยหกด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบความมั่นคงอาคารนะครับซึ่งเป็นภารกิจเร่งด่วนในขณะนี้ระบบการเยียวยา นะครับแล้วก็สิทธิของประชาชนที่ควรจะต้องได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเยียวยาทั้งในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารนะครับแล้วก็การดูแลนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนต่อจากนี้ มีในเรื่องของด้านการตรวจสอบความโปร่งใสที่สังคมกำลังตั้งคำถามเพราะขาดความเชื่อมั่นในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับแล้วก็การก่อสร้างอาคารของภาครัฐมีในเรื่องของการตรวจสอบธุรกิจทุนเทาที่อาจจะกำลังผลิตสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศหรือไม่มีพูดถึงเรื่องของระบบการแจ้งเตือนภัยครับ ที่วันนี้เราอยากได้ระบบ Cell Broadcast ที่สามารถแจ้งเตือนพร้อมกันได้หลายล้านเครื่องในเวลาเดียวกันและสุดท้ายครับด้านสุดท้ายด้านที่หกก็คือในเรื่องของการบูรณาการข้อมูลนะครับแล้วก็การรับมือกับเหตุภัยพิบัติในอนาคตในระยะยาวนะครับทั้งหมดอยู่ในเอกสารฉบับนี้นะครับที่จะขออนุญาตท่านประธานนะครับ ฝากทางสำนักการประชุมนะครับแนบท้ายญัตติเพื่อเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีต่อไป ท่านประธานครับวันนี้ในฐานะผู้เสนอญัตตินะครับผู้เปิดญัตติ ผมคิดว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกนะครับอีกหลายท่านที่ลุกขึ้นมาให้ข้อเสนอแนะส่งไปยังคณะรัฐมนตรีที่มีรายละเอียดนะครับในทุกๆเรื่องถ้าจะให้ผม นะครับให้ข้อสรุปนะครับในภาพกว้างอาจจะขอแบ่งมาตรการต่างๆออกเป็นระยะสั้นกลางและระยะยาวครับในส่วนของระยะสั้นครับท่านประธานวันนี้ถ้าหากเพื่อนสมาชิกท่านใดครับที่ได้เข้าพื้นที่ไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็จะพบบรรยากาศแบบเดียวกันนะครับกับที่พวกผมลงไปเจอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสุดสัปดาห์วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนครับวันนี้ยังไม่กล้ากลับเข้าห้องนอนของตัวเองเนื่องจากว่ายังกังวลนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในอาคารที่ตัวเองอยู่อาศัย ยังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกหลายๆคนครับอย่างเช่นที่อยู่ตามอาคารโรงพยาบาลนะครับหรือว่ากลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับที่ยังรอฟังคำตอบเพื่อให้พวกเขามีความเชื่อมั่นนะครับในการกลับเข้ามาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขถ้าเราติดตามฟังข่าวนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่าหลายๆกรณีนะครับไม่ได้เกิดเหตุที่มีผลต่อโครงสร้างอาคารครับแต่อาจจะมีความวิตกกังวลหรือที่เราเรียกกันว่าอาการแพนิคนะครับที่ได้ยินเสียงบางอย่างแล้วคิดว่าเป็นเสียงของโครงสร้างอาคารก็มีการอพยพออกนอกอาคารออกมาเป็นจำนวนมากในหลายๆกรณีและสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นนะว่าภารกิจที่สำคัญที่ตอนนี้รัฐบาลจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องจัดการให้แล้วเสร็จเพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่นของประชาชนกลับมาการตรวจสอบอาคารเราอยากแบ่งกลุ่มนะครับภารกิจในการตรวจสอบออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือการตรวจสอบอาคารเบื้องต้นนะครับที่ใช้เพียงแค่วิศวกรควบคุมคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการเข้าไปตรวจสอบหน้างานด้วยสายตาในหลายๆกรณีก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวนั้นไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างแล้วอาคารมีความปลอดภัยเพียงพอนะครับซึ่งในกลุ่มนี้การตรวจสอบอาคารเบื้องต้นครับ กรุงเทพมหานครเองก็มีการดำเนินการไปในส่วนนี้แล้วครับเข้าไปช่วยตรวจสอบอาคารเบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้หลายพันกรณีนะครับหรือเป็นหลายหมื่นกรณี อีกส่วนหนึ่งครับก็คือการตรวจทางการนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับเนื่องจากว่าผู้ที่จะเข้าไปตรวจได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ตรวจอาคารนะครับที่ได้รับอนุญาตอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งในส่วนนี้ยังมีปัญหาคอขวดครับหากเราเข้าไปเปิดดูในเว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมืองครับท่านประธานจะพบว่ามีผู้ขึ้นทะเบียนอยู่นะครับที่เป็นผู้ตรวจทางการเนี่ยจำนวนไม่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากระจายตัวไปยังในพื้นที่ต่างจังหวัดยิ่งมีจำนวนน้อยครับอันนั้นปัญหาประการแรก ปัญหาประการที่สองครับท่านประธานก็คือในเรื่องของค่าตรวจสอบอาคารอย่างเป็นอย่างที่เป็นการตรวจสอบทางการครับ ผมได้ยินเสียงสะท้อนมาในหลายๆกรณีนะครับ โดยปกตินิติบุคคลอาคารชุดนะครับหรือว่าอาคารสูงต่างๆเนี่ยเขาจะมีการจ้างผู้ตรวจสอบอาคารเข้าไปตรวจอยู่แล้วประจำปีครับที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบอาคารอาจจะอยู่ที่หลักหมื่นต่อปีนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าณขณะนี้พอเกิดเหตุภัยพิบัติผู้ตรวจสอบอาคารที่เป็นผู้ตรวจสอบทางการที่มีใบอนุญาตเนี่ยครับหลายๆคนเรียกเก็บค่าตรวจสอบอาคารเป็นหลักแสนบาทนะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่กระโดดเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มสูงขึ้นมาในช่วงเหตุวิกฤตที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนนะครับกำลังอยากได้ความเชื่อมั่นอยู่และเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปแก้ไข มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอีกมากมายเต็มไปหมดครับในเรื่องของการตรวจสอบอาคารอย่างเช่นประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับอาจจะยังไม่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างมากเพียงพอครับว่าถ้าเขาต้องการขอความช่วยเหลือในการเข้าตรวจสอบอาคารจะต้องติดต่อไปที่หน่วยงานไหน แน่นอนที่สุดจังหวัดเราจะพบว่ามีปัญหาความทับซ้อนนะครับของราชการส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นที่แต่ละที่เขาก็เปิดช่องทางในการรับเรื่องของตัวเองนะข้อมูลมีการกระจัดกระจายทำให้ประชาชนขาดความชัดเจนครับว่าตกลงแล้วมีปัญหาจะต้องไปติดต่อที่ใคร นะเรื่องนี้เรามีตัวอย่างดีๆนะครับในกรุงเทพมหานครที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบผมย้ำอีกครั้งนะครับตั้งแต่ตอนต้นการอภิปรายว่าการจัดการอย่างเป็นระบบจะเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นนะครับในการจัดการภัยพิบัติของรัฐครับ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับในมาตรการระยะสั้นนะครับในการเข้าตรวจอาคารนะครับสิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะของพวกเรานะครับก็คือรัฐบาลควรจะต้องมีระบบกลางนะครับในการรับเรื่องนะครับในการตรวจอาคารรวมถึงการรับเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นที่ใช้กับทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับท่านประธานครับ ในส่วนของมาตรการระยะกลางนะครับก็ควรจะต้องเริ่มคิดถึงมาตรการในการชดเชยเยียวยาของผู้ได้รับผลกระทบได้แล้วนะครับ ผมทราบมาว่าขณะนี้นะครับคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีครับได้มีมติในการจัดสรรเงินช่วยเหลือแล้วนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องเรื่องของการจัดการศพครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับที่ให้เงินชดเชย ห้าหมื่น บาท มีเงินทุนเลี้ยงชีพนะครับเพิ่มเติม สามหมื่น บาทและสำหรับกรณีครอบครัวที่มีบุตรไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีก็จะได้รับ ห้าหมื่น บาท นะครับหรือเงินซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายนะครับที่ประเมินตามความเสียหายที่มีการให้เงินชดเชยเยียวยาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสนสามหมื่น บาท สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับท่านประธาน ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนหลายๆครอบครัวทั่วทั้งประเทศยังไม่รับทราบข้อมูลข่าวสารในส่วนนี้รวมถึงถ้าเขาอยากจะได้รับสิทธิต่างๆเหล่านี้ครับเขาไม่ทราบเลยครับว่าจะต้องติดต่อใครเตรียมเอกสารในการยื่นเรื่องอย่างไรนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มานะครับในข้อเสนอ นะครับในส่วนของระยะกลางที่ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลควรจะต้องคิดอย่างเป็นระบบได้แล้วนะครับก็คือในเรื่องของการเปิดระบบนะครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถยื่นเรื่องขอรับเงินชดเชยเยียวยาเข้ามาได้นะครับอาจจะผ่านระบบออนไลน์ผ่านระบบไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์หรือผ่านแอปทางรัฐก็ได้นะครับที่รัฐบาลเองก็มีความสามารถในการพัฒนาแอปทางรัฐให้ประชาชนมาลงทะเบียนในการขอรับเงินหมื่นได้เช่นเดียวกันการขอรับสวัสดิการนะครับผ่านแพลตฟอร์มการต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าก็มีความจำเป็นไม่แพ้กันเช่นเดียวกันครับ นอกเหนือจากนี้ครับเพื่อรองรับนะครับประชาชนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับจริงๆสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้นะครับก็คือการตั้งจุดบริการเคลื่อนที่นะครับในการลงไปรับเรื่องนะครับในการขอรับเงินชดเชยต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะครับทั่วทั้งประเทศผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับในอาคารในโครงการการเคหะต่างๆนะครับหรือว่าอาคารสงเคราะห์นะครับที่เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เขาอาจจะไม่ได้รับทราบข่าวสารนะครับที่รัฐบาลออกมาสื่อสารอย่างทั่วถึงเท่าใดนัก รัฐบาลสามารถตั้งจุดเคลื่อนที่แบบนี้ครับไปรับปัญหาไปรับไปแจ้งเขาว่าเขามีสิทธิ์อะไรในการที่นั้นได้โดยตรงครับ นอกจากนี้นะครับรัฐบาลควรจะต้องวางแผนในการควบคุมราคาวัสดุก่อสร้างนะไม่ให้มีการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาในช่วงวิกฤตนะและสุดท้ายก็คือเร่งรัดในการประสานงานกับธุรกิจประกันภัยครับว่าจะควรจะต้องมีการเบิกจ่ายในเรื่องของค่าเบี้ยประกันภัยโดยเร็วนะครับหากเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับของการทำประกันไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือต้องการทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิของพวกเขาได้โดยที่ไม่ต้องให้ประชาชนต้องวิ่งวุ่นวิ่งเรื่องด้วยตัวเอง ในส่วนสุดท้ายครับท่านประธานก็คือในเรื่องของมาตรการระยะยาวนะครับก็คือในเรื่องของการเชื่อความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นต่อรัฐนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าเราจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกอบกู้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐกลับมาก็คือในเรื่องของการสร้างความโปร่งใส ขณะนี้ที่สังคมกำลังตั้งคำถามนะครับว่าในเรื่องของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนะครับของสตงนะครับที่มีการว่าจ้างกับบริษัทนะครับที่อาจจะเป็นบริษัทลูกของรัฐวิสาหกิจแจ็คลิสต์ต่างๆนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์ก่อสร้างนะครับบริษัทในเครือของเขาเนี่ยมีการไปก่อสร้างนะครับในประเทศต่างๆอย่างเช่นเกิดเหตุสะพานถล่มในเคนยามีการฮั้วประมูลในเปรูนะครับหรือว่ามีการปิดบังข้อมูลนะครับในซาราเยโวต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสังคมก็เลยกำลังตั้งคำถามว่าสตงนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐนะครับให้มีความโปร่งใส เหตุใดถึงยอมนะครับให้บริษัทที่มีประวัติเช่นนี้เข้ามารับโครงการมูลค่า สองพัน ล้านบาทกับทางสตงนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของกลุ่มธุรกิจนะครับสีเทาต่างๆนะครับที่อาจจะผลิตสินค้าไม่ได้มาตรฐานผมเองคิดว่าเดี๋ยวมีเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านขึ้นมาลุกขึ้นอภิปรายต่อจากผมในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่มีความสำคัญนะครับท่านประธานนอกเหนือจากเรื่องของความโปร่งใสแล้วในการรับมือกับเหตุภัยพิบัติระยะยาวก็คือการเตรียมแผนรับมือในอนาคตครับ เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ รวมถึงในอนาคตครับอาจจะมีกรณีแผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งอาจจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับท่านประธาน คำถามที่สำคัญก็คืออาคารเก่าๆนะที่มีการก่อสร้างก่อนกฎกระทรวงปี ห้าสิบ ซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่ว่าด้วยการก่อสร้างอาคารต้องให้รองรับแรงสะเทือนจากแผ่นดินไหวนะครับใครสามารถที่จะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนได้นะครับว่าอาคารเก่าๆต่างๆเหล่านั้นที่ก่อสร้างก่อนปี ห้าสิบ นั้นจะสามารถรับแรงสะเทือนกับแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดรุนแรงมากขึ้นในอนาคตนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นณตอนนี้ก็คือรัฐบาลต้องมีแผนครับมีความชัดเจนว่าจะเข้าไปตรวจสอบอาคารเก่าๆนะครับที่ก่อสร้างก่อนที่กฎกระทรวงฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้อย่างไรนะครับรวมถึงเตรียมนะครับในการ จัดสรรงบประมาณต่างๆนะครับหรือมาตรการต่างๆเพื่อให้มีการเสริมความแข็งแรงของอาคารเหล่านั้นในการรองรับกับเหตุแผ่นดินไหวในอนาคต นี่ก็คือในส่วนที่วันนี้นะครับผมคิดว่าทั้งมาตรการระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับที่แบ่งเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายหลายๆด้านนะเป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังรอฟังคำตอบจากพวกเรานะครับการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับผมก็ไม่ขอใช้เวลาในสภามากไปกว่านี้นะครับอยากจะฟังเสียงจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็ลงไปรับฟังเสียงสะท้อนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยเร็วที่สุดครับก็ขออนุญาต เปิดการอภิปรายไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ